วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณท้องพระโรงตำหนักทิพย์พิมานตำบลปงตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทรงบรรยายพิเศษเรื่องภูมิคุ้มกันบำบัดมะเร็งพระราชทานแก่คณาจารย์และนิสิตคณะสัตวแพทยศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ห้าสิบ คนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เป็นวันแรก สำหรับวันนี้ทรงเริ่มการบรรยายในหัวข้อระบบภูมิคุ้มกันกับโรคมะเร็งซึ่งเป็นเรื่องการรักษามะเร็งด้วยการใช้ภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยต่อสู้กับเซลล์มะเร็งในร่างกายโดยระบบภูมิคุ้มกันในคนปกติจะทำหน้าที่กำจัดเซลล์ที่กลายพันธุ์ทิ้งทำให้รอดพ้นจากการเป็นมะเร็งแต่ในคนที่ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอเซลล์ที่กลายพันธุ์ไม่ได้ถูกระบบภูมิคุ้มกันทำลายจะกลายเป็นมะเร็งได้ระบบภูมิคุ้มกันจึงมีบทบาทสำคัญในการปกป้องสุขภาพทั้งจากเชื้อโรคและมะเร็งหากมีสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายระบบภูมิคุ้มกันจะถูกกระตุ้นเพื่อให้กำจัดสิ่งแปลกปลอมคือเซลล์มะเร็งออกไปจากร่างกาย ดังนั้นการใช้ภูมิคุ้มกันต่อสู้กับเซลล์มะเร็งในร่างกายจัดเป็นทางเลือกหนึ่งในการรักษาโรคมะเร็งที่มีผลข้างเคียงต่อผู้ป่วยน้อยและยังช่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าการรักษาด้วยเคมีบำบัดหรือการฉายรังสี โดยระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายจะถูกแบ่งเป็นสองแบบคือภูมิคุ้มกันที่ได้มาแต่กำเนิดและภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นภายหลังซึ่งร่วมกันทำงานเกี่ยวเนื่องใกล้ชิดกันโดยระบบภูมิคุ้มกันสามารถจดจำเซลล์ของร่างกายที่ปกติได้เมื่อพบสิ่งแปลกปลอมเช่นเซลล์มะเร็งเชื้อโรคจะส่งสัญญาณไปเรียกเซลล์อื่นๆในระบบภูมิคุ้มกันมากำจัดออกไป อย่างไรก็ตามหากการทำงานของภูมิคุ้มกันโดยกำเนิดไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอก็จำเป็นต้องใช้ระบบภูมิคุ้มกันที่มีความจำเพาะมากขึ้นซึ่งจะมีการพัฒนาความจำถึงการสัมผัสเซลล์แปลกปลอมนั้นมาก่อนทำให้เกิดการตอบสนองที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อสัมผัสอีกครั้ง นอกจากนี้ทรงยกตัวอย่างแอนติเจนของเซลล์มะเร็งหรือ Tumor Antigens ที่กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันโดยแอนติเจนเหล่านี้สามารถเป็นตัวบ่งชี้มะเร็งที่ใช้ในการวินิจฉัยโรคและการนำมาใช้เป็นเป้าหมายในการรักษาโรคมะเร็งต่อไป ซึ่งตลอดการบรรยายพระราชทานทรงนำเนื้อหาที่ได้จากการที่ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะเพียรพยายามศึกษาค้นคว้าและติดตามความก้าวหน้าทางงานวิจัยวิชาการด้านการรักษาโรคมะเร็งทั้งในคนและสัตว์มาประกอบในบทเรียนให้มีความทันสมัยต่อสถานการณ์ในปัจจุบันทำให้นิสิตเกิดความเข้าใจในบทเรียนมากยิ่งขึ้น นับเป็นพระเมตตาที่มีพระกรุณาธิคุณพระราชทานความรู้พื้นฐานแก่คณาจารย์และนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จนเกิดความรู้เข้าใจอย่างลึกซึ้งอันจะนำไปสู่ความก้าวหน้าด้านการรักษาโรคมะเร็งในคนและสัตว์ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคต และจากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาทีพระราชทานพระวโรกาสให้นายทองเปลวกองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนายชัยวัฒน์โยธคนรองอธิบดีกรมปศุสัตว์เฝ้าถวายรายงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาและได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคสุกร โอกาสนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์คงศักดิ์เที่ยงธรรมคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณาจารย์และนักวิจัยร่วมเฝ้าด้วย ซึ่งขณะนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับนโยบายสั่งการจากรัฐบาลให้เร่งแก้ไขปัญหาช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาและได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคสุกรโดยกรมปศุสัตว์มีการจำลองพื้นที่เสี่ยงเพื่อหาต้นเหตุการเกิดโรคอย่างเร่งด่วนนอกจากนี้มีการดำเนินยุทธศาสตร์หมูสะอาดพร้อมกับกำจัดสุกรที่เป็นสาเหตุการเกิดโรคระบาดและชดเชยความเสียหายให้แก่เกษตรกรทั้งรายใหญ่และรายย่อย หลังจากนี้จะเป็นการวิจัยพัฒนาวัคซีนเพื่อยุติการระบาดเร่งฟื้นฟูเกษตรกรโดยจะสนับสนุนพ่อแม่พันธุ์แก่เกษตรกรตัวอย่างด้วยการนำร่องเพาะเลี้ยงสุกรที่มีคุณภาพทดแทนที่กำจัดไปปัจจุบันกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำลังขอรับรองสถานภาพเขตปลอดโรคจากองค์การโรคระบาดสัตว์ระหว่างประเทศเพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาในอนาคต โอกาสนี้มีพระดำรัสพระราชทานแนวทางการช่วยเหลือประชาชนแก่ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อนำไปแก้ไขปัญหาการเลี้ยงสุกรด้วยการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ชนิดอื่นเพิ่มเพื่อเป็นทางเลือกแก่เกษตรกรต่อไป
คิดอะไรที่นึกถึงโคเพราะว่าตอนเนี้ย พวกที่ฟาร์มหมูเขาล่มเนี่ยก็ทำไม่ได้อีกนานเลยเพราะฉะนั้นเขาก็ จะต้องขอให้มีอะไรที่ทำให้เขา มีกิน ถ้าเลี้ยงโคอาจจะใช้เวลานาน คือ หนูอยาก suggest ว่า เอาเป็นไก่ไหมเลี้ยงให้เลี้ยงไก่พันไข่อะไร อ่าแล้วก็อ่าควบคู่กับการเลี้ยงปลา ปลาทับทิม ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รเก้า ทรงพระราชทานไว้ ตัวนั้นนี่เป็นปลาที่ เลี้ยงง่ายอยู่ง่าย ตัวก็โตกว่าปลานิลแล้วก็ อร่อย คือว่า มูล จากสัตว์เนี่ย ให้ลงน้ำไปได้ เป็นอาหารของปลา มันจะได้วนให้ครบวงจรนะคะ
จากนั้นทรงนำปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รองอธิบดีกรมปศุสัตว์และข้าราชบริพารในพระองค์ร่วมบรรจุกล่องยังชีพพระราชทานสามร้อยชุดอาทิข้าวสารอาหารแห้งและสิ่งของที่จำเป็นเพื่อเชิญไปมอบให้กับประชาชนและเกษตรกรที่ประสบความเดือดร้อนจากโรคระบาดในสุกรในพื้นที่ภาคเหนือได้แก่จังหวัดน่านจังหวัดตากและจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดละหนึ่งร้อยชุดทั้งนี้เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนและเกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบในเบื้องต้น โดยที่ผ่านมาทรงนำข้าราชบริพารในพระองค์ร่วมบรรจุกล่องยังชีพพระราชทานด้วยพระองค์เองไปแล้วจำนวน ห้าร้อย ชุด ทั้งนี้นับตั้งแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคสุกร สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยความห่วงใย พร้อมกับทรงหาแนวทางและพระราชทานความช่วยเหลือในทุกด้าน ยังความปลื้มปิติแก่ผู้ประสบความเดือดร้อนเป็นล้นพ้น